ขออนุโมทนาบุญกับ กัลยาณมิตรวิจิตราคู่พงศกร และครอบครัว ที่ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีสำคัญในการถวายกฐินสำริดโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศ AEC ทั้งสปป.ลาว เมียนมา กัมพูชาและประเทศเวียดนามจำนวนกว่า 155 วัด ได้ทำหน้าที่ในการเป็นผู้แทนกล่าวคำถวายกฐิน ถวายไทยธรรม ยารักษาโรค โคมประทีป และผ้าป่ากองทุนภัตตาหาร แด่วัดกัลยาณมิตรจากประเทศในกลุ่ม AEC กว่า 155 วัด
อิมานิมะยัง ภันเต สะปะริวารานิ กะฐินะจีวะระทุสสัง ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บุญกุศลที่ทุกท่านได้มีโอกาสสร้างในครั้งนี้นับเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ ได้มีโอกาสถวายมหากาลทานในช่วงเทศกาลกฐินในครั้งนี้ในช่วงระยะเวลา1 เดือนหลังจากออกพรรษา เป็นอานิสงส์พิเศษที่เราจะได้เชื่อมสายบุญกับครูบาอาจารย์ และน้อมบุญนี้ถวายแด่มหาปูชนียาจารย์ มีพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และอานิสงส์นี้จะทำให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ คือได้ลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้สมบูรณ์พร้อมด้วยคุณสมบัติ คือเป็นผู้แตกฉานในศาสตร์ทั้งปวง ทั้งทางโลกและทางธรรม ได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย และได้ติดตามสร้างบุญบารมี กับมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติ ในวงบุญพิเศษดุสิตบุรี วงบุญแห่งพระบรมโพธิสัตว์ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม